ยักษ์ใหญ่แห่งวงการประกันเอเชียอย่าง AIA Group ทำไมนักลงทุนเน้นคุณค่าถึงให้ความสนใจกันเยอะจังเลยครับ ทั้งที่ดูเหมือนเป็นธุรกิจที่เข้าใจยากนิดนึงนะครับ เต็มไปด้วยศัพท์เฉพาะ แถมยังมีความเสี่ยงเรื่องกฎระเบียบเรื่องเศรษฐกิจจีนอีก วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า ภายใต้ความซับซ้อนนั่นน่ะ มีเครื่องยนต์สร้างเงินสด สร้างกำไรที่แข็งแกร่งซ่อนอยู่อย่างไรบ้าง อะไรคือจุดแข็งที่แบบว่าลอกเลียนแบบได้ยาก แล้วก็ที่สำคัญราคาปัจจุบันมันน่าสนใจพอที่จะเริ่มมองหรือยังครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาลองส่องกล้องมอง AIA ในมุมของนักลงทุนระยะยาวกันนะคะ คือไม่ได้ดูแค่ตัวเลขผิวเผิน แต่จะพยายามทำความเข้าใจแก่นแท้ของธุรกิจเขาเลย ว่าอะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อนมูลค่าจริง ๆ อะไรที่ทำให้เขายืนหยัดมาได้นานขนาดนี้ใน 18 ตลาดทั่วเอเชียแปซิฟิก แล้วก็แน่นอนค่ะ เราต้องพูดถึงความเสี่ยงด้วย ความเสี่ยงที่ต้องจับตากัน ควบคู่ไปกับการประเมินมูลค่าว่า เอ๊ะ ระดับไหนถึงจะเรียกว่ามีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยหรือ MOS นะคะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าครับAIA เนี่ยเขาทำธุรกิจอะไรกันแน่ครับ ขอภาพรวมคร่าวๆหน่อยสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่
ค่ะ คือ AIA เนี่ยนะคะ เป็นกลุ่มบริษัทประกันชีวิตแล้วก็ประกันสุขภาพค่ะ จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงนะคะ ถือว่าใหญ่ที่สุดในเอเชียเลย ถ้าเราวัดจากมูลค่าตลาดหรือ Market Cap นะคะ แล้วก็เขาทำธุรกิจประกันอย่างเดียวเลย ไม่ได้ทำธุรกิจอื่นปน
อ๋อ คือเน้นประกันล้วนๆเลย
ใช่ค่ะ มีฐานลูกค้าครอบคลุม 18 ตลาดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเลยค่ะ ตั้งแต่จีนแผ่นดินใหญ่ ฮ่องกง ไทย สิงคโปร์ มาเลเซีย ไปจนถึงออสเตรเลีย นิวซีแลนด์นู่นเลยนะคะ แล้วก็ยังมีกิจการร่วมค้าในอินเดียด้วย เรียกว่าเป็นผู้เล่นหลักในแทบทุกตลาดสำคัญของเอเชียเลยค่ะ
โห กระจายตัวกว้างขวางมากจริง ๆ ครับ และทีนี้เวลาเราจะวิเคราะห์ธุรกิจประกันแบบนี้ครับ อะไรคือหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนรายได้กำไรของเขาครับ มีตัวชี้วัดไหนที่เราต้องโฟกัสเป็นพิเศษไหมครับ
ค่ะสำหรับธุรกิจประกันเนี่ยมันจะมี 2 เครื่องยนต์หลักๆ ที่เราต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ ตัวแรกคือมูลค่าธุรกิจใหม่ หรือที่เขาเรียกกันติดปากว่า VONB ค่ะ Value of New Business
VONB นะครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้มันเปรียบเสมือนกำไรที่เราคาดว่าจะได้รับในอนาคต จากกรมธรรม์ใหม่ๆ ที่ขายได้ในงวดนั้นๆนะคะ ยิ่งเขาขายผลิตภัณฑ์ที่ให้กำไรสูงหรือ High Margin นะคะ VONB ก็จะยิ่งเติบโตดี ซึ่งมันก็จะสะท้อนความสามารถในการหาลูกค้าใหม่ แล้วก็การขายสินค้าที่ทำกำไรได้ดีของเขาค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ คือดูว่าธุรกิจใหม่ที่เข้ามา มันมีคุณภาพสร้างกำไรในอนาคตได้แค่ไหน
ถูกต้องค่ะ ส่วนเครื่องยนต์ตัวที่ 2 นะคะ คือกระแสเงินสดอิสระจากพอร์ตกรมธรรม์เดิม หรือ UFSG ค่ะ Underlying Free Surplus Generation ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วนะคะ ค่ามันจะค่อนข้างใกล้เคียงกับกำไรจากการดำเนินงานหลังภาษี หรือ OPEC Operating Profit After Tax มาก ๆ เลยค่ะ
UFSG กับ OPEC นี่ใกล้เคียงกัน
ใช่ค่ะ ตัวนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะมันคือกำไรหรือเป็นเงินสดจริง ๆ ที่ทยอยออกมาจากกรมธรรม์เก่าๆ ที่ลูกค้าถือครองอยู่แล้วนะคะ เหมือนเป็นรายได้ที่ค่อนข้างสม่ำเสมอจากฐานลูกค้าเดิมที่เขาสะสมมานานๆ ซึ่งสำหรับนักลงทุน VI แล้วเนี่ย กระแสเงินสดที่มันจับต้องได้แบบนี้ละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลย
อธิบายได้เห็นภาพชัดเลยครับ เหมือนมีทั้งการสร้างกำไรจากอนาคตคือ VONB แล้วก็มีการเก็บเกี่ยวเงินสดจากปัจจุบันและก็อดีต คือ UFSG หรือ OPAC แล้วแบบนี้ผลงานล่าสุดของ AIA เป็นยังไงบ้างครับสองเครื่องยนต์ที่ว่าเนี่ยมันยังทำงานได้ดีอยู่ไหมครับ
ถ้าดูผลประกอบการครึ่งแรกของปี 2025 หรือ Half One 2025 นะคะ ก็ถือว่ายังทำได้น่าพอใจเลยค่ะ เครื่องยนต์ตัวแรก VONB เนี่ยโตขึ้น 14%นะคะ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า อันนี้คิดแบบอัตราแลกเปลี่ยนคงที่นะคะ
14%ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่โดดเด่นมากคือตลาดฮ่องกงค่ะ ที่ VONB โตถึง 24%เลยทีเดียว
โห 24%
ค่ะ แรงหนุนสำคัญก็มาจากทั้งลูกค้าท้องถิ่นเอง แล้วก็การกลับมาของนักท่องเที่ยวจีนแผ่นดินใหญ่ที่เขาเข้ามาซื้อประกันกันเยอะขึ้น อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีค่ะ
อ๋อ ฮ่องกงนี่ได้ทั้งสองทางเลยทั้งคนฮ่องกงเองแล้วก็นักท่องเที่ยวจีน
ถูกต้องค่ะ ส่วนจีนแผ่นดินใหญ่ตัวเลข VONB ที่รายงานออกมาเนี่ยอาจจะดูเหมือนติดลบ 4%นะคะ
อ้าวจีนติดลบเหรอครับ
ค่ะ แต่มันมีรายละเอียดที่น่าสนใจนะคะ คือถ้าเราปรับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสมมุติฐานทางเศรษฐกิจที่บริษัทเขาใช้ในการคำนวณออกไปนะคะ จริง ๆ แล้วธุรกิจใหม่ในจีนเนี่ยก็ยังโตได้ถึง 10%ค่ะ
อ๋อ คือถ้าดูเนื้อแท้จริง ๆ ไม่รวมผลกระทบเรื่องสมมุติฐานก็ยังโต 10%
ใช่ค่ะ แสดงว่าความต้องการพื้นฐานจริง ๆ มันยังคงมีอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีความผันผวนด้านการรายงานตัวเลขอยู่บ้างก็ตามค่ะ
การเติบโตที่แท้จริงในจีนยังเป็นบวกนี่น่าสนใจครับ แล้วตลาดอื่นอย่างไทยกับสิงคโปร์ล่ะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ประเทศไทยนี่เรียกว่าร้อนแรงเลยค่ะ VONB โตถึง 35%ค่ะ
35%โห ทำไมเยอะขนาดนั้นครับ
คนก็เลยอาจจะรีบซื้อก่อน เลยอาจจะเป็นยอดขายที่แบบว่าเร่งขึ้นมาชั่วคราวนะคะ ต้องรอดูต่อไปว่าหลังจากนี้จะยังแรงต่อเนื่องไหม
เข้าใจครับ เป็นปัจจัยเฉพาะกิจนิดนึง
ค่ะ ส่วนสิงคโปร์ก็ทำได้ดีนะคะ โต 16%ถือว่าแข็งแกร่งค่ะ
ฟังดูเหมือนเครื่องยนต์ VONB หรือธุรกิจใหม่เนี่ยยังมีกำลังดีในหลาย ๆ ตลาดเลยนะครับ ถึงแม้จะมีปัจจัยเฉพาะตัวเข้ามาบ้างในบางที่ แล้วเครื่องยนต์ตัวที่2ล่ะครับ UFSG หรือ OPAT ที่ว่าเป็นกำไรจากพอร์ตเดิม อันนั้นเป็นยังไงครับ
เครื่องยนต์ตัวนี้ก็แข็งแกร่งไม่แพ้กันเลยค่ะ กำไรจากการดำเนินงานหลังภาษีต่อหุ้นหรือ OPAT per share นะคะ โตขึ้น 12%
อื้อหือ12%
ซึ่งถือว่าดีมากนะคะ สะท้อนว่าพอร์ตลูกค้าเก่าที่เขาสะสมมาเนี่ย ยังคงสร้างกำไรคุณภาพสูงได้อย่างต่อเนื่อง ส่วนอัตราผลตอบแทนผู้ถือหุ้นจากการดำเนินงานหรือ operating ROE เนี่ยทำสถิติสูงสุดใหม่เลยนะคะ ที่ประมาณ 16.2%
16.2%นี่สูงมากเลยนะครับสำหรับธุรกิจประกัน
สูงมากค่ะ นี่เป็นตัวเลขที่น่าทึ่งมากสำหรับธุรกิจประกันขนาดใหญ่อย่าง AIA นะคะ บ่งบอกถึงความสามารถในการทำกำไรที่ดีเยี่ยมจริง ๆ ค่ะ
ครับ แล้วตัวกระแสเงินสดอะครับ UFSG
ขณะเดียวกันค่ะ กระแสเงินสดอิสระจากพอร์ตเดิมต่อหุ้นหรือ UFSG per share ก็โต 10%ค่ะ ตัวเลขนี้สำคัญมากนะคะ เพราะมันคือเงินสดจริง ๆ ที่บริษัทสร้างได้ แล้วก็สามารถนำไปจ่ายปันผล หรือไปซื้อหุ้นคืน หรือลงทุนต่อยอดได้ ส่วนมูลค่าตามบัญชีของธุรกิจประกันหรือ EV Equity ซึ่งมันสะท้อนมูลค่ารวมของพอร์ตกรมธรรม์ทั้งหมดของเขานะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 7.37 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ
ครับ
คือทุกอย่างมันชี้ไปในทิศทางเดียวกันเลยค่ะว่า ฐานธุรกิจเดิมของ AIA เนี่ยยังแข็งแรงมากๆ แล้วก็สร้างผลตอบแทนได้ดีเยี่ยมค่ะ
แล้วเรื่องการคืนกำไรให้ผู้ถือหุ้นล่ะครับ เห็นว่า AIA นี่ค่อนข้างโดดเด่นเรื่องนี้เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ นี่เป็นอีกจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2025 เนี่ย AIA คืนกำไรให้ผู้ถือหุ้นไปถึง 3.7 พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะ
3.7 พันล้าน เยอะมากนะครับ แค่ครึ่งปี
เยอะมากค่ะ ทั้งในรูปของเงินปันผล แล้วก็การซื้อหุ้นคืนตามโครงการเดิมที่เขาประกาศไว้นะคะ ซึ่งถ้ามองย้อนไปเนี่ย โครงการซื้อหุ้นคืน 10,000 ล้านดอลลาร์ ที่เริ่มปี 2022 แล้วเขาขยายเป็น 12,000 ล้านนะคะ ก็เพิ่งจบไปเมื่อต้นปี 2025 นี้เอง แล้วล่าสุดเลยค่ะ เดือนมีนาคม 2025 ก็ประกาศโครงการซื้อหุ้นคืนใหม่อีก ราวๆ 1.6 พันล้าน
อือหือมีต่อเนื่องเลย
ค่ะ แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการสร้างเงินสดที่แข็งแกร่งมาก ๆ แล้วก็ความตั้งใจของผู้บริหารนะคะ ที่จะส่งต่อผลตอบแทนนั้นกลับสู่ผู้ถือหุ้นอย่างสม่ำเสมอจริง ๆ ค่ะ
การซื้อหุ้นคืนเยอะๆ แบบนี้ นอกจากจะเป็นการคืนกำไรทางตรงแล้ว มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างด้วยไหมครับ ว่าแบบผู้บริหารมองว่าราคาหุ้นตอนนั้นมันยังต่ำกว่ามูลค่าที่ควรจะเป็นอยู่
เป็นการตีความที่เป็นไปได้เลยค่ะ การที่บริษัทใช้เงินสดจำนวนมาก มาซื้อหุ้นตัวเองคืนเนี่ย ก็มักจะถูกมองว่าผู้บริหารมีความเชื่อมั่นในอนาคตของบริษัทนะคะ แล้วก็มองว่าราคาหุ้นในตลาดยังไม่สะท้อนมูลค่าพื้นฐานที่แท้จริงของบริษัท ซึ่งการซื้อหุ้นคืน มันก็จะช่วยหนุนให้กำไรต่อหุ้นหรือ EPS แล้วก็กระแสเงินสดต่อหุ้นหรือ UFG per share เติบโตได้เร็วขึ้นไปอีกด้วยนะคะ เพราะว่าจำนวนหุ้นที่เอามาหารมันลดลง ก็ถือเป็นกลยุทธ์การจัดสรรเงินทุนที่ชาญฉลาดค่ะ ถ้าทำในราคาที่เหมาะสมนะคะ
ครับผม พอเห็นภาพธุรกิจ ผลการดำเนินงาน และก็การคืนกำไรแล้ว ก็น่าสนใจจริง ๆ ครับ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญเลยครับสำหรับนักลงทุน VI อะไรคือสิ่งที่ทำให้ AIA แตกต่าง หรือว่ามีความได้เปรียบทางการแข่งขันที่ยั่งยืน ที่เราเรียกกันว่าคูเมืองหรือโมดนะครับทำไมคู่แข่งถึงเข้ามาแย่งชิงส่วนแบ่งตลาดยากจังครับ
ค่ะ คูเมืองของ AIA เนี่ยไม่ได้มาจากประกันชั้นเดียวนะคะ แต่มันเป็นส่วนผสมของหลายหลายอย่างที่ทำงานร่วมกันค่ะ อย่างแรกเลยที่แข็งแกร่งแล้วก็ชัดเจนมากๆ ก็คือเครือข่ายตัวแทนคุณภาพสูงหรือ Premier Agency ค่ะ
Premier Agency นะครับ
ใช่ค่ะ AIA เนี่ยเขาลงทุนมหาศาลเลยนะคะ กับการสร้างแล้วก็พัฒนาตัวแทนประกันชีวิตแบบเต็มเวลา เขามีระบบการฝึกอบรมที่เข้มข้นมาก จนถูกขนานนามว่า โรงเรียนผลิตตัวแทนชั้นนำของเอเชียเลยทีเดียวทำให้ตัวแทนเหล่านี้เขามีความเชี่ยวชาญ สามารถขายผลิตภัณฑ์ที่ซับซ้อน แล้วก็มีกำไรสูงได้ค่ะ ต่างจากคู่แข่งบางรายที่อาจจะเน้นตัวแทนพาร์ทไทม์หรือเน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพนะคะ
อ๋อ คือเน้นคุณภาพตัวแทนจริง
ใช่ค่ะ ซึ่งคุณภาพของตัวแทนนี่แหละค่ะ ที่สร้างความแตกต่างในการเข้าถึงลูกค้า แล้วก็สร้างยอดขาย VONB ที่มีคุณภาพสูง อย่างในฮ่องกงที่เล่าไปนะคะ ไตรมาสแรกปี 2025 เนี่ย ยอดขาย VONB กว่า 75%ก็มาจากช่องทางตัวแทน Premier Agency นี่แหละค่ะ
โอ้โห 75%มาจากตัวแทนคุณภาพ
ใช่ค่ะ นอกจากตัวแทนแล้วนะคะ เขายังมีช่องทางพันธมิตรโดยเฉพาะธนาคาร หรือ Bancassurance ที่แข็งแกร่งในหลายประเทศด้วย การจับมือกับธนาคารชั้นนำเนี่ยทำให้ AIA สามารถเข้าถึงฐานลูกค้าขนาดใหญ่ของธนาคารได้ทันทีเลยค่ะ ก็เป็นอีกช่องทางสำคัญในการสร้างการเติบโตค่ะ
แสดงว่าคูเมืองแรกคือพลังของช่องทางการขายที่มีทั้งตัวแทนคุณภาพเยี่ยม และก็พันธมิตรธนาคารที่แข็งแกร่ง แล้วมีอะไรอีกครับ
ค่ะ อย่างที่ 2 คือ การกระจายตัวทางภูมิศาสตร์ หรือ geographic diversification ค่ะ การที่เขามีธุรกิจใน 18 ตลาดทั่วเอเชียแปซิฟิกเนี่ย มันเปรียบเสมือนการมีเครื่องยนต์หลายตัวเลยค่ะ ถ้าเครื่องยนต์ตัวไหนในประเทศหนึ่งเกิดสะดุดขึ้นมาจากภาวะเศรษฐกิจหรือกฎระเบียบอะไรก็ตาม ก็ยังมีเครื่องยนต์ตัวอื่น ๆ ในตลาดอื่นช่วยขับเคลื่อนต่อไปได้
อ๋อ เหมือนไม่พึ่งพาตลาดใดตลาดหนึ่งมากเกินไป
ถูกต้องค่ะ มันช่วยลดความเสี่ยงเฉพาะประเทศหรือ country risk ได้อย่างมีนัยยะสำคัญเลย แล้วมันก็ยังทำให้ AIA สามารถปรับกลยุทธ์ ปรับผลิตภัณฑ์แล้วก็ราคา ให้เหมาะสมกับบริบทของแต่ละท้องถิ่นได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
เหมือนมีportfolio ของตลาดช่วยกระจายความเสี่ยงไปในตัวเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ และอย่างที่ 3 นะคะ ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือฐานะการเงินที่แข็งแกร่ง แล้วก็วัฒนธรรมองค์กรที่เน้นวินัยในการทำกำไรค่ะ Financial Strength and Profitability Discipline
อันนี้สำคัญยังไงครับในธุรกิจประกัน
สำคัญมากเลยค่ะ ในธุรกิจประกันที่ต้องมองเกมยาวๆ โดยเฉพาะหลังจากการนำมาตรฐานบัญชีใหม่ IFRS 17 มาใช้นะคะ ซึ่งมันเน้นการรับรู้กำไรที่สอดคล้องกับบริการที่ให้ แล้วก็สภาวะตลาดมากขึ้น มันทำให้บริษัทที่เคยเน้นแต่ยอดขายหรือ Top Line Growth อย่างเดียว อาจจะลำบากได้ค่ะ แต่ AIA เนี่ยเขามีวัฒนธรรมที่ให้ความสำคัญกับกำไรที่มีคุณภาพ แล้วก็กระแสเงินสดที่จับต้องได้ คือเน้น OPAT กับ UFSG มานานแล้ว วินัยในการตั้งราคา การเลือกขายผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสม แล้วก็การบริหารความเสี่ยงที่ดีเนี่ย ถือเป็นคูเมืองที่อาจจะมองไม่เห็นนะคะ แต่แข็งแกร่งมากๆค่ะ
สรุปคือมีทั้งเครือข่ายการขายที่ทรงพลังมาก ๆ การกระจายความเสี่ยงด้วยตลาดที่หลากหลาย แล้วก็มีวินัยทางการเงินที่เน้นคุณภาพกำไรไม่ใช่แค่ขนาด แบบนี้ คู่แข่งคงต้องใช้ทั้งเงินทั้งเวลา และก็ความพยายามอย่างมากเลยนะครับ กว่าจะสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาทัดเทียมกับ AIA ได้
ใช่เลยค่ะ มันเป็นความได้เปรียบทางการแข่งขันหรือ competitive advantage ที่เขาสร้างสมมานาน แล้วก็ยากที่จะลอกเลียนแบบได้ในเวลาอันสั้นจริง ๆ ค่ะ
ครับผม แล้วในมุมของผู้บริหารล่ะครับ เขามีทิศทางหรือว่ากลยุทธ์ในการขับเคลื่อน AIA ต่อไปอย่างไรบ้างครับ มีการจัดสรรเงินทุนที่น่าสนใจเพิ่มเติมอีกไหม นอกจากการซื้อหุ้นคืนที่เราคุยกันไปตอนต้น
ค่ะ ผู้บริหารเขายังคงย้ำกลยุทธ์หลักที่เรียกว่า 2 เครื่องยนต์หรือ dual engines อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ คือเน้นการเติบโตทั้งจากช่องทางตัวแทน Premier Agency ที่เป็นหัวใจหลักของเขา แล้วก็ช่องทางพันธมิตร โดยเฉพาะ Bank Assurance ควบคู่กันไป พร้อมๆ กับการให้ความสำคัญกับการลงทุนแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ในกลุ่มสุขภาพ Health แล้วก็การวางแผนเพื่อวัยเกษียณ หรือการดูแลผู้สูงอายุ Wellness Retirement Senior Care ค่ะ
อ๋อ เน้นไปทาง Health กับ Senior Care มากขึ้น
ใช่ค่ะ ซึ่งเขามองเป็นเมกะเทรนด์ที่สำคัญมาก ๆ ในเอเชียที่กำลังเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างรวดเร็ว แล้วระบบสวัสดิการภาครัฐก็อาจจะไม่เพียงพอ ซึ่งผลลัพธ์มันก็สะท้อนออกมาในการเติบโตของ VONB ที่ยังทำได้ดีต่อเนื่องอย่างที่เห็นในปี 2024 ที่โต 18%แล้วก็ครึ่งแรกปี 2025 ที่โต 14%นะคะ
ครับ
ส่วนเรื่องการจัดสรรเงินทุนนะคะ นอกจากการซื้อหุ้นคืนจำนวนมากที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย การจ่ายเงินปันผลก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอเช่นกันค่ะ การคืนกำไรทั้งสองทางนี้รวมกันเขาเรียกว่า total capital return หรือ total yield ซึ่งเป็นสิ่งที่นักลงทุนให้ความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ มันแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการแปลงกำไรจากการดำเนินงาน OPAT แล้วก็กระแสเงินสดอิสระ UFSG ให้กลายเป็นผลตอบแทนที่จับต้องได้กลับสู่มือผู้ถือหุ้นจริง ๆ ค่ะ
ดูเหมือนกลยุทธ์จะชัดเจนมาก แล้วก็เน้นการสร้างผลตอบแทนให้ผู้ถือหุ้นอย่างจริงจังนะครับ แต่แน่นอนครับ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงสำหรับ AIA เนี่ยอะไรคือความเสี่ยงหลักๆ ที่นักลงทุนควรจะต้องจับตาดูเป็นพิเศษบ้างครับ
ค่ะ มีหลายปัจจัยที่ต้องไม่ประมาทเลยนะคะ อย่างแรกเลย แล้วก็น่าจะเป็นประเด็นที่คนกังวลกันมากที่สุดก็คือ ความผันผวนและความไม่แน่นอนในตลาดจีนและฮ่องกงค่ะ
ครับ สองตลาดใหญ่นี้เอง
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นสองตลาดที่ใหญ่มากของ AIA ความเสี่ยงมันมาจากหลายมิติเลยค่ะทั้งการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบที่ไม่คาดฝัน ภาวะเศรษฐกิจในจีนที่อาจจะชะลอตัวลง จำนวนนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางเข้าฮ่องกง ซึ่งอันนี้กระทบยอดขายประกันกลุ่มลูกค้า MCV หรือ Mainland Chinese Visitors โดยตรงเลยนะคะ แล้วก็ความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย อีกปัจจัยเหล่านี้มันอาจทำให้ผลประกอบการรายไตรมาสแกว่งตัวได้ค่ะ อย่างที่เราเห็นผลกระทบเรื่องการปรับสมมุติฐานในจีนเมื่อ H1 25 ที่ผ่านมา ซึ่งแม้พื้นฐานอาจจะยังดีอยู่ แต่ตัวเลขที่รายงานออกมาก็ได้รับผลกระทบไปค่ะ
เรื่องจีนกับฮ่องกงนี่เป็นปัจจัยมหภาคที่ต้องตามติดใกล้ชิดจริง ๆ นะครับ แล้วความเสี่ยงอื่นๆล่ะครับ มีอะไรอีกบ้าง
ค่ะ อย่างที่ 2 ก็คือความเสี่ยงด้านกฎระเบียบในตลาดอื่น ๆ ด้วยค่ะ ตัวอย่างที่ชัดเจนเลยก็คือกฎ Co-payment ประกันสุขภาพในไทยที่เราพูดถึงกันไปนะคะ
ครับ
ค่ะ ที่ทำให้ยอดขายเร่งตัว
ใช่ค่ะ แม้ H1 25 จะได้ประโยชน์จากยอดขายที่เร่งตัวขึ้นมา แต่คำถามสำคัญคือ แล้วหลังจากนี้ล่ะ ฐานลูกค้าแล้วก็ยอดขายในไทย จะยังเติบโตได้อย่างยั่งยืนในระดับไหน หรือมันจะเป็นแค่ยอดขายที่ดึงมาจากอนาคต อันนี้คือความไม่แน่นอนที่ต้องติดตามค่ะ หรืออาจจะมีกฎระเบียบใหม่ๆในตลาดอื่นเกิดขึ้นได้เสมอเหมือนกัน
เรื่องกฎระเบียบนี้ตามยากเหมือนกันนะคะ มันมาแบบไม่ทันตั้งตัวได้
ใช่ค่ะ อย่างที่ 3 คือความผันผวนจากการใช้มาตรฐานบัญชีใหม่ IFRS 17 แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยน FX ค่ะ IFRS 17 เนี่ยทำให้การรับรู้รายได้และกำไร มีความเชื่อมโยงกับสภาวะตลาด แล้วก็อัตราดอกเบี้ยมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อาจทำให้ตัวเลขในงบการเงิน ดูผันผวนขึ้นได้ในบางช่วงเวลา บวกกับการที่เขาทำธุรกิจใน 18 สกุลเงิน ความผันผวนของค่าเงิน หรือ FX risk เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อตัวเลขกำไรเมื่อแปลงกลับมารายงานในสกุลเงินหลักอยู่แล้ว
ครับผมมีทั้งเรื่องบัญชีเรื่องค่าเงินอีกค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องการแข่งขันที่รุนแรง แล้วก็การรักษาคุณภาพช่องทางการขายด้วยนะคะ โดยเฉพาะการรักษาตัวแทนพรีเมียมเอเจนซี่ที่เก่งๆ ให้อยู่กับบริษัทเนี่ยต้องอาศัยการลงทุนในการฝึกอบรม แล้วก็ให้ผลตอบแทนที่จูงใจอย่างต่อเนื่องค่ะ และสุดท้ายเลยก็คือความเสี่ยงจากอัตราดอกเบี้ย แล้วก็ภาวะตลาดทุนโดยรวมค่ะ ซึ่งมีผลต่อการคำนวณมูลค่าทางบัญชีของธุรกิจประกัน หรือ Embedded Value EV แล้วก็สมมุติฐานต่างๆ ที่ใช้ในการประเมินมูลค่าธุรกิจค่ะ
ฟังดูแล้วความเสี่ยงก็มีรอบด้านจริง ๆ นะครับ ทั้งจากภายนอกคือเศรษฐกิจ กฎระเบียบค่าเงิน แล้วก็จากภายในคือการแข่งขัน การรักษาคุณภาพตัวแทน ทีนี้ครับมาถึงคำถามสำคัญที่นักลงทุน VI อย่างเราๆท่านๆ อยากรู้ที่สุดครับ เรื่องของการประเมินมูลค่าหรือ valuation ณ เดือนตุลาคม 2025 เนี่ย ราคาหุ้น AIA ตอนนี้ถ้าเทียบกับมูลค่าพื้นฐานที่ควรจะเป็นแล้ว มันอยู่ในระดับไหนครับ แพงไปหรือยัง หรือว่าน่าสนใจแล้วครับ
ค่ะถ้าเราดูตัวเลขณปัจจุบันนะคะ ตุลาคม 2025 มูลค่าตลาดของ AIA ก็จะอยู่แถวแถว 7.8 ถึง 7.9 แสนล้านเหรียญฮ่องกง ค่า PE ย้อนหลัง 12 เดือนหรือ TTM PE อาจจะอยู่ประมาณ 17 เท่าค่ะ
17 เท่า
ค่ะ ส่วน PE ล่วงหน้าที่นักวิเคราะห์เขาคาดการณ์กัน หรือ forward PE ก็อยู่แถวแถว 15 ถึง 16 เท่า ส่วนอัตราเงินปันผลตอบแทนหรือ dividend yield ก็ราวๆ 2.3 ถึง 2.6%นะคะ ตัวเลขเหล่านี้อาจจะแกว่งบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ภาพรวมอาจจะตีความได้ว่าตลาดได้รับรู้ข่าวดีเรื่องการเติบโต แล้วก็ความสามารถในการทำกำไรไปพอสมควรแล้วล่ะค่ะ รวมถึงเริ่มสะท้อนความกังวลเรื่องความเสี่ยงต่างๆ โดยเฉพาะประเด็นจีนกับกฎระเบียบ เข้าไปในราคาหุ้นระดับหนึ่งแล้วเหมือนกัน
แล้วในมุมมองของ VI เอง เราจะมองมูลค่าที่เหมาะสมหรือ intrinsic value ของ AIA อย่างไรดีครับ ควรจะใช้ตัวชี้วัดไหน หรือคิดด้วยวิธีไหนเป็นหลักดีครับ
ค่ะ การประเมินมูลค่าธุรกิจประกันเนี่ยค่อนข้างจะมีรายละเอียดเฉพาะตัวนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าวิธีคิดแบบ VI คือเราจะมองไปข้างหน้าสัก 3-5 ปี แล้วพยายามประเมินความสามารถในการสร้างกำไร แล้วก็กระแสเงินสดที่ยั่งยืนของบริษัทค่ะ โดยอาจจะตั้งสมมุติฐานคร่าวๆ เช่น เราคาดว่า VONB จะยังเติบโตได้เฉลี่ยปีละเท่าไหร่ อาจจะเลข 2 หลักต้นๆ ได้ไหม เราคาดว่า operating ROE จะยังรักษาได้ในระดับสูงอย่างที่ทำได้ล่าสุดคือประมาณ 16%หรือไม่ อาจจะอยู่ในช่วง 15-17 แล้วก็คาดว่า OPAT หรือ UFSG ต่อหุ้น จะเติบโตต่อเนื่องจากการสะสมธุรกิจใหม่ แล้วก็การซื้อหุ้นคืนได้ปีละกี่เปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะคะ
ครับ คือมองไปข้างหน้าแล้วประเมินความสามารถในการทำกำไร
ใช่ค่ะสำหรับธุรกิจคุณภาพสูงอย่าง AIA ที่มีคูเมืองแข็งแกร่ง กระจายความเสี่ยงดี แล้วก็มีวินัยในการทำกำไรเนี่ย นักลงทุนอาจจะยินดีให้ค่า multiple ที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยตลาดหน่อย บนกำไรปกติหรือ normalized OPAT นะคะ อาจจะอยู่ในช่วง PE ประมาณ 15-18 เท่าค่ะ
PE 15-18 เท่า
ค่ะ หรือถ้าใช้วิธีที่นิยมในอุตสาหกรรมประกันคือดูอัตราส่วนราคาต่อมูลค่าฝังตัว หรือ price to embedded value PEV ซึ่ง EV ตัวนี้มันพยายามจะวัดมูลค่าปัจจุบันของกำไรในอนาคตที่คาดว่าจะได้จากพอร์ตกรมธรรม์ทั้งหมดนะคะ ระดับที่เหมาะสมอาจจะอยู่ในโซน 1.5 ถึง 1.8 เท่าค่ะ
PEV 1.5-1.8 เท่า
ค่ะ แต่ก็มีข้อแม้นะคะ ว่าบริษัทต้องสามารถสร้างผลตอบแทนต่อมูลค่าฝังตัว หรือ operating ROEV ได้อย่างสม่ำเสมอในระดับประมาณ 13-17%ด้วย ซึ่ง operating ROEV ล่าสุดที่ 16.2%ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นี้นะคะ
เข้าใจครับ มีทั้ง PE และ PEV เป็นแนวทาง แล้วจุดที่นักลงทุน VI เราเรียกว่ามี margin of safety หรือส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยที่มากพอจะรองรับความผิดพลาดในการประเมิน หรือเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ควรจะอยู่ประมาณไหนครับ จุดไหนถึงจะเรียกว่าน่าสนใจมาก
ค่ะ Margin of Safety หรือ MOS เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างส่วนบุคคลนิดนึงนะคะ แต่ถ้าให้เป็นแนวทางทั่วไปอาจจะเริ่มมองว่าน่าสนใจมากขึ้น เมื่อราคาหุ้นปรับตัวลงมา จนทำให้ valuation matrix ที่เราใช้ เช่น PE หรือ PEV นะคะ มันต่ำกว่าระดับที่เราประเมินว่าเป็นมูลค่าที่เหมาะสมอยู่พอสมควร เช่น PE บนกำไรปกติ ลงมาใกล้เคียงหรือต่ำกว่า 15 เท่า หรือ PEV ลงมาใกล้เคียงหรือต่ำกว่า 1.5 เท่าอะไรประมาณนั้นค่ะ
PE ต่ำกว่า 15 หรือ PEV ต่ำกว่า 1.5
ค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือ MOS ไม่ใช่แค่เรื่องของราคาถูกเพียงอย่างเดียวนะคะ ต้องเห็นสัญญาณด้วยว่าปัจจัยพื้นฐานสำคัญสำคัญ เช่น การเติบโตของ VONB โดยเฉพาะในตลาดหลัก ๆ การรักษาความสามารถในการทำกำไรหรือ ROE แล้วก็การเติบโตของกระแสเงินสดต่อหุ้นหรือ UFCG per share เนี่ย มันยังคงแข็งแกร่ง แล้วก็มีแนวโน้มที่ดีอยู่ การมีส่วนเผื่อมันก็เหมือนเราซื้อประกันให้กับการลงทุนของเราเองนะคะ เผื่อกรณีที่สมมติฐานเราผิดพลาดไป หรือมีความเสี่ยงที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นมาจริง ๆ ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ คือต้องได้ทั้งธุรกิจที่ดีและราคาที่เหมาะสม โดยมีส่วนเผื่อไว้รองรับความไม่แน่นอนด้วย แล้วถ้ามองไปข้างหน้าครับ มีปัจจัยอะไรบ้างที่อาจจะเป็นตัวเร่งหรือ catalyst ที่ทำให้ตลาดกลับมามองเห็นคุณค่าของ AIA แล้วก็ทำให้ราคาหุ้นปรับตัวขึ้นได้อีกครับ
ค่ะ มีหลายปัจจัยที่น่าจับตามองเลยนะคะ 1. ก็คือการฟื้นตัวและการเติบโตอย่างมีคุณภาพของตลาดฮ่องกงและจีนค่ะ ถ้าฮ่องกงยังคงได้ประโยชน์จากนักท่องเที่ยวจีน แล้วจีนสามารถกลับมาเติบโตโดยเน้นคุณภาพของ VONB และ Margin ได้อย่างยั่งยืน อันนี้จะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ 2. คือความแข็งแกร่งต่อเนื่องของตลาดอาเซียน โดยเฉพาะไทยและสิงคโปร์นะคะ หากไทยสามารถรักษาฐานลูกค้าและยอดขายได้ดี หลังปัจจัยเร่งซื้อหมดไป แล้วสิงคโปร์ยังเติบโตได้ดีอยู่ ก็จะช่วยสร้างความสมดุลแล้วก็หนุนพอร์ตโดยรวมได้ค่ะ 3. คือการคืนกำไรให้ผู้ถือหุ้นอย่างต่อเนื่องและอาจจะมากขึ้นด้วยนะคะ หาก UFG ยังเติบโตได้ดี ก็มีโอกาสที่บริษัทจะเพิ่มทั้งเงินปันผลและหรือประกาศโครงการซื้อหุ้นคืนเพิ่มเติม ซึ่งอันนี้จะส่งผลบวกโดยตรงต่อผลตอบแทนผู้ถือหุ้นแล้วก็ EPS growth ค่ะ
การคืนกำไรนี้เป็นตัวเร่งที่จับต้องได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ และ 4. คือการเติบโตของผลิตภัณฑ์กลุ่มสุขภาพ และวางแผนเพื่อวัยเกษียณค่ะ การตอบโจทย์megatrend สังคมสูงวัยในเอเชียได้สำเร็จเนี่ย จะเป็น game changer ในระยะยาวเลยนะคะ แล้วก็จะสร้างการเติบโตที่ยั่งยืนให้กับ AIA ได้ค่ะ
ดูมีทั้งโอกาสและความท้าทายรออยู่เลยนะครับ งั้นขอสรุปเป็น checklist สั้นๆ สไตล์ VI หน่อยครับสำหรับคนที่กำลังพิจารณา AIA อยู่ว่า ควรจะต้องตรวจสอบอะไรบ้างก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนครับ
1. เข้าใจธุรกิจจริงหรือยัง Circle of Competence ค่ะ รู้ความหมายแล้วก็ติดตามตัวชี้วัดหลักๆ พวก VONB and Margin EV and ORIV OPFT UFTG ได้อย่างเข้าใจหรือเปล่า รู้ไหมว่าอะไรคือปัจจัยขับเคลื่อนตัวเลขเหล่านี้ 2. คูเมืองแข็งแกร่งและยั่งยืนแค่ไหน Moat Assessment ค่ะ เชื่อมั่นในความแข็งแกร่งของเครือข่ายตัวแทน พันธมิตร การกระจายตลาด แล้วก็วินัยองค์กรของเขาไหมคะ แต่อย่าลืมประเมินความเสี่ยงจากกฎระเบียบและ FX ที่อาจจะมากระทบคูเมืองได้ด้วยนะคะ 3. ผู้บริหารน่าเชื่อถือและจัดสรรเงินทุนได้ดีหรือไม่ Management and Capital Allocation การคืนกำไรทั้งปันผล ทั้งซื้อหุ้นคืน มันสมเหตุสมผลไหมเมื่อเทียบกับ UFTT ที่ทำได้ กลยุทธ์การเติบโตในตลาดหลัก แล้วก็การลงทุนใน Health Wellness ดูมีทิศทางที่ดีหรือเปล่า การตัดสินใจลงทุนหรือคืนกำไรเหมาะสมกับสถานการณ์ไหม 4. ตัวเลขสำคัญยังไปในทิศทางที่ถูกต้องหรือไม่ ค่ะ ต้องติดตามผลประกอบการสม่ำเสมอ ดูแนวโน้ม VOM Margin โดยเฉพาะแยกตามตลาด ดู Op ROE UFSG OPAT ต่อหุ้น EV Op ROEV แล้วก็เรื่องเงินกองทุนหรือ Capital ด้วยนะคะ และต้องทำความเข้าใจคำอธิบายของผู้บริหารเกี่ยวกับปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่างๆ ด้วย 5. สุดท้ายคือ มีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยเพียงพอหรือไม่ margin of safety ค่ะ ราคาปัจจุบันเทียบกับมูลค่าที่เราประเมินไว้ เช่น PE ต่ำกว่า 15 เท่า หรือ PEV ต่ำกว่า 1.5 เท่าเนี่ย มีส่วนลดที่น่าพอใจไหม และที่สำคัญมาก ๆ คือ สัญญาณพื้นฐานยังดีอยู่ใช่ไหมคะ ควรจะเน้นทยอยสะสมเมื่อมั่นใจและราคาเหมาะสม ไม่ใช่การไล่ราคานะคะ
เป็น checklist ที่ครอบคลุมแล้วก็นำไปใช้ได้จริงเลยครับ ขอบคุณมากครับ งั้นขออนุญาตสรุปภาพรวมของ AIA ในมุมมอง VI อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้เลยค่ะ สรุปได้ว่า AIA เป็นธุรกิจประกันชั้นนำระดับโลกเลยนะคะ ที่มีฐานที่มั่นแข็งแกร่งมาก ๆ ในเอเชีย มีคูเมืองที่เกิดจากเครือข่ายการขายที่เหนือกว่า การกระจายตัวทางภูมิศาสตร์ที่ดีเยี่ยม แล้วก็มีวินัยในการสร้างกำไรและกระแสเงินสดคุณภาพสูง ผลการดำเนินงานล่าสุดก็ยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเติบโตนะคะ อย่าง VONB plus 14%ใน H125 แล้วก็การสร้างผลตอบแทนที่ยอดเยี่ยม อย่าง Ops ROE ที่ประมาณ 16%พร้อมทั้งมีการคืนกำไรให้ผู้ถือหุ้นอย่างจริงจังด้วยค่ะ
ครับผมจุดเด่นชัดเจนมาก
ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ความเสี่ยงต่างๆ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับจีนฮ่องกง กฎระเบียบ แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนก็ยังเป็นปัจจัยที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิด แล้วก็ไม่ควรมองข้ามไปเลย ดังนั้นการเข้าลงทุนในหุ้นที่มีคุณภาพดีเยี่ยมอย่าง AIA เนี่ย ก็ยังควรต้องอาศัยจังหวะที่เหมาะสม ที่ราคาหุ้นมีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยเพียงพอ เช่น อาจจะที่ระดับ PE ต่ำกว่า 15 เท่า หรือ PEV ต่ำกว่า 1.5 เท่า ควบคู่ไปกับสัญญาณพื้นฐานที่ดีด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่น่าพอใจในระยะยาว จากทั้งการเติบโตของธุรกิจเอง แล้วก็วินัยในการคืนกำไรของผู้บริหารค่ะ
น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าการที่ AIA ให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ แล้วก็การวางแผนเพื่อวัยเกษียณมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ในขณะที่สังคมเอเชียกำลังแก่ตัวลงอย่างรวดเร็ว มันอาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญเลยนะครับ ที่จะปลดล็อกการเติบโตระลอกใหม่ที่ยั่งยืนในระยะยาว ชนิดที่อาจจะเกินความคาดหมายของเราในวันนี้ก็ได้นะครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจให้เรากลับไปขบคิดกันต่อจริง ๆ ครับ ถ้าคุณชอบการพูดคุยวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ กดติดตามช่อง TigerReview ไว้เลยครับ และอยากให้เราทำเนื้อหาแบบไหน พูดคุยเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ แล้วเจอกันในตอนต่อไปครับ